ไอเทมที่เต็มไปด้วยปริศนาแต่ว่าวันนี้เอาเท่าที่คุยได้มาคุยให้ฟังกันละกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับเรื่องราวที่จะพูดคุยในวันนี้มาจากเรื่องอะไรครับมาจากเรื่องดิจิม่อนครับผมคิดถึงไหมคอนเทนต์ดิจิม่อนจากช่องหมูเก่งครับผมเดี๋ยวจะทยอยกลับมาแล้วนะครับอย่างที่ถ้าแฟนๆดิจิม่อนรู้นะครับผมตอนนี้ดิจิม่อน Ghost Game ก็จบลงไปแล้วนะครับผมก็ห่างหายจากคอนเทนต์ดิจิม่อนไปนานเหมือนกันนะเดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยกลับมาทำให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับพอดีช่วงนี้ไปไล่ดูภาคเก่าๆแล้วก็มีประเด็นหลายประเด็นที่ผมคิดว่าน่าจะเอามาทบทวนกันได้นะครับก็เดี๋ยวทำควบๆเป็นภาคเก่าๆไปแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเริ่มทำภาค Ghost Game บ้างด้วยเหมือนกันนะครับผมรอติดตามกันนะครับแล้วก็ผมต้องขออภัยแฟนๆดิจิมอนที่ติดตามช่องผมมานะครับเพราะว่าเชื่อว่ามีหลายคนที่ติดตามช่องหมูเก่งจากดิจิมอนนี่แหละนะแต่ว่าไปๆมาๆเป็นยูกิเป็นอินุยาฉะซะอย่างนั้นเลยนะนะครับผมไม่เป็นไรครับผมดิจิมอนเนี่ยยังไงผมก็ทำนะครับยังไงก็ต้องกลับมาทำสักวันนึงนะครับถึงแม้ว่ามันจะดูช้าไปนิดนึงก็ตามนะโอเควันนี้ผมมาด้วยหัวข้อที่มีชื่อว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครเคยดูในฉบับซีดีนะเขาจะใช้คำว่าเมล็ดพันธุ์ปีศาจนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเรียกว่ามันเป็นไอเทมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมใช้คำว่าเป็นอะไรบางอย่างละกันที่มันดูมีปริศนาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังไม่ค่อยมีเปิดเผยอะไรมามากมายครับแล้วผมก็ต้องบอกว่าจักรวาล Adventure เนี่ยค่อนข้างจะมีรูโหว่ของเรื่องราวต่างๆนานาที่ไม่มีการเฉลยหรืออาจจะเรียกว่าไม่มีการทำต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงแล้วกันนะครับเรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดนี้ที่ผมเชื่อว่าอนาคตถ้าเกิดว่า Digimon Adventure มีการต่อนู่นต่อนี่เรื่องราวไปมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องราวมากขึ้นหวังว่านะหวังว่านะครับเพราะว่าเรื่องราวตรงเนี้ยก็เท่าที่ดูนะเป็นของภาคไตรก็ไม่มีพูดถึงนะครับเป็นของLast Evolution อย่างเงี้ยก็ไม่มีการพูดถึงเหมือนกันครับงงเหมือนกันว่าไอ้เมล็ดพันธุ์เนี้ยมันตั้งมาทำไมในภาค Zero Two เนาะนะครับซึ่งเมล็ดพันธุ์ปีศาจอันนี้หรือเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอันนี้ผมขอเรียกเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดกันแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้อังโคคุโนะทาเนะนะครับซึ่งอังโคคุโนะทาเนะเนี่ยมันก็แปลว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดนั่นแหละครับรู้สึกชินปากกับคำนี้มากกว่านะแต่ว่าถ้าใครคุ้นกับคำว่าเมล็ดพันธุ์ปีศาจก็คือเมล็ดพันธุ์ปีศาจนั่นแหละนะครับวันนี้ผมก็จะลองเอาเรื่องราวที่ปรากฏในเนื้อเรื่องนะครับว่าจะเอาอะไรมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมฟังได้บ้างเนาะมารู้จักกันก่อนดีกว่าครับผมว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดนี้มันคืออะไรครับถ้าเราดูจากรูปร่างลักษณะของมันแล้วนะครับผมรูปร่างลักษณะของเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอันนี้นะครับมันจะมีความคล้ายลูกตุ้มใช่ไหม ซึ่งลูกตุ้มอันนี้แหละครับผมมันสามารถที่จะไปงอกในร่างกายของคนคนใดคนหนึ่งได้นะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดเท่าที่เราดูในเนื้อเรื่องนะครับที่ปรากฏเห็นแบบจริงๆจังๆครั้งแรกเลยนะคือตอนที่อิจิโจจิเคนนะครับไปที่ Digital World แล้วก็ไปต่อสู้กับดิจิมอนตัวหนึ่งครับผมตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามีเด็กที่ถูกเลือกอีกคนหนึ่งนะมีการเปิดเผยนะครับผมในฉบับของเกมนะครับว่าอันนั้นน่ะเป็นการเดินทางของอิจิโจจิเคนกับตัวละครที่มีชื่อว่าอาคิยามะเรียวครับซึ่ง2คนเนี่ยเขาก็ไปผจญภัยที่ Digital World นะครับแล้วว่ากันว่าตอนนั้นดิจิมอนที่เขาสามารถโค่นล้มลงไปได้นั่นคือมิเลเนียมอนเลยนะ ซึ่งมิเลเนียมอนเนี่ยถ้าใครรู้จักนะครับมันถือว่าเป็นดิจิมอนระดับพระกาฬนะตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าอาคิยามะเรียวกับอิจิจิเคนร่วมมือกันยังไงนะครับถึงสามารถเอาชนะมิเลเนียมอนได้ครับซึ่งจังหวะนั้นนะครับผมที่มิเลเนียมอนตายไปสมมติว่าเป็นมิเลเนียมอนจริงๆเนาะมันจะมีเมล็ดอะไรบางอย่างเนี่ยลอยพุ่งเข้ามาที่อาคิยามะเรียวครับแต่ว่าเคนเนี่ยเหมือนกับว่าเอ้ยอันตรายไปรับแทนครับผมและทีนี้มันก็เหมือนจะมีเป็นคล้ายๆไอ้เมล็ดพันธุ์ที่บอกเมื่อกี้แหละครับประมาณ 3-4 เม็ดเนี่ยเข้าไปฝังอยู่ตรงต้นคอของเคนนะครับตรงเนี้ยเราก็จะได้เห็นว่าเคนก็รับเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดไปครับแล้วมันก็จะมีเรื่องราวที่ว่าเคนเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่ Digital World ในฐานะที่เป็นดิจิมอนไคเซอร์ครับตามคำบอกเล่าของวอร์มอนได้บอกว่าอย่างนั้นนะครับผมทีนี้ก็ไม่ได้มีการบอกเล่าเรื่องราวอะไรหลังจากนั้นว่าเคนเนี่ยเขามีการใช้เมล็ดพันธุ์แห่งความมืดยังไงนะครับระหว่างเนื้อเรื่องจนไปถึงขั้นที่ว่าเดมอนได้มาปรากฏตัวที่โลกใบนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยเหมือนเคนเขาก็เริ่มระแคะระคายแล้วว่าทำไมความทรงจำของเขาเหมือนหายไปช่วงหนึ่งแล้วก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่งเป็นดิจิมอนไคเซอร์เนาะดูแบบจำอะไรไม่ค่อยได้ในช่วงนั้นนะครับวอร์มอนเองก็ประหลาดใจเหมือนกันเนาะก็รู้สึกว่าตกใจที่เคนปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นดิจิมอนไคเซอร์ไปซะแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องของเดมอนตรงนั้นนะครับเราต้องกลับมาที่อีกเรื่องนึงก่อนก็คือผมลองไปหาข้อมูลแล้วนะครับเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอันนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สามารถเพิ่มพลังแห่งความมืดให้กับดิจิมอนได้ครับนั่นหมายความว่ามันเป็นอาหารให้กับดิจิมอนได้ซึ่งมันจะสมเหตุสมผลกับประเด็นท้ายๆที่ผมจะคุยในคลิปนี้นะครับแต่ให้เข้าใจว่ามันก็เหมือนกับเป็น item ชิ้นหนึ่งเป็นของอย่างหนึ่งเป็นของกินแบบหนึ่งที่อยู่ใน Digital World นะครับผมแล้วก็สามารถเพิ่มพลังแห่งความมืดให้กับดิจิมอนได้ทีนี้เนี่ยเคนเขาไม่ใช่ดิจิมอนใช่ไหมครับพอเคนเขาไม่ใช่ดิจิมอนปุ๊บเนี่ยเขามีเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดนี้มันจะสามารถส่งผลยังไงกับร่างกายของเขาได้บ้างนะครับอย่างที่หนึ่งเลยคือเท่าที่ดูจากเนื้อเรื่องแล้วนะครับเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอันนี้เวลามันฝังเข้าไปอยู่ในร่างกายของใครนะครับผมมันจะทำให้สมองแล้วก็ร่างกายของคนคนนั้นเนี่ยมีการปรับตัวไปเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าเลิศเลอ perfect นะครับผมเราจะเห็นว่าตอนเคนเขาได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดนี้มาปุ๊บเนี่ยเขาดูกลายเป็นคนที่แบบเรียนเก่งเป็นคนที่แบบเล่นกีฬาเป็นเลิศอัจฉริยะสมองดีเลยนะครับซึ่งอันนั้นอ่ะมันเป็นต้นตอที่ว่าเขาอ่ะเคยมีพี่ชายคนนึงชื่อว่าอิจิโจจิโอซามุนี่แหละครับคนนั้นนะครับผมเขาก็เป็นคนที่หัวดีฉลาดเลยอะไรเงี้ยนะซึ่งต้องบอกว่าพอพี่โอซามุเสียไปแล้วเนี่ยเคนอ่ะเขาก็มีความเสียใจกับการสูญเสียพี่ชายไปนะครับแล้วก็เขาเนี่ยพยายามที่จะปกปิดรอยแผลตรงนี้นะครับว่าเขาสูญเสียพี่ชายไปแล้วทีนี้เนี่ยต้องมันก็เชื่อมมากับเรื่องของเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดเนี่ยแหละครับเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดข้อมูลเท่าที่ผมดูมาในเว็บของสารานุกรมนะครับผมอันเนี้ยเขาบอกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดจะไม่ส่งผลต่อมนุษย์ที่มีจิตใจเข้มแข็งครับหรือกระทั่งว่าพวกอันนี้เขาพูดในมุมของมนุษย์อย่างเดียวนะครับไม่ได้แตะเรื่องราวของดิจิมอนอะไรของดิจิมอนเนี่ยทุกคนเข้าใจว่ามันเป็น item เพิ่มพลังแห่งความมืดแค่นั้นเลยครับผมถ้าเป็นดิจิมอนที่มีพลังแห่งความมืดหน่อยเอาเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดเข้าไปกินปุ๊บพลังก็จะเพิ่มขึ้นหรือสามารถวิวัฒนาการได้อะไรก็ว่ากันไปครับแต่ถ้าเป็นในเชิงของมนุษย์เนี่ยเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอันนี้จะไม่สามารถงอกงามได้ในร่างกายของคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง ซึ่งเคนตอนนั้นไม่ใช่ครับผมเคนจิตใจไม่เข้มแข็งเลยสูญเสียพี่ชายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดนี้ก็เข้าครอบงำร่างกายได้นะครับความอัจฉริยะที่ได้มาความแข็งแกร่งทางร่างกายที่สามารถเล่นกีฬาได้เป็นเลิศนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ทำให้เคนเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นเด็กที่ฮอตเหมือนกันนะครับแต่ในความฮอตที่เขาได้มาความอัจฉริยะที่เขาได้มามันแลกกับจิตใจที่ชั่วร้ายที่ทำให้เขาหลงผิดกลายเป็นดิจิมอนไคเซอร์นั่นแหละครับผมทีนี้เนี่ยพอช่วงที่เคนเขาต่อสู้กับพวกไดซุเกะตอนที่ใช้คิเมรามอนนะครับตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าพอคิเมรามอนพ่ายแพ้ไปวอร์มอนก็ต้องตายไปในครั้งนั้นใช่ไหมครับเคนเขาก็เหมือนกับได้ความทรงจำจุดหนึ่งกลับคืนมาก็คือความทรงจำที่เขาสูญเสียพี่โอซามุไปนั่นเองครับและตอนนี้เขากำลังจะสูญเสียวอร์มอนไปครับและเขาก็สูญเสียไปจริงๆซะด้วยและหลังจากที่เขากลับไปที่บ้านปุ๊บตอนนี้มันก็เป็นภาวะที่ว่างเปล่านะครับเราจะได้เห็นว่ามีการย้อนอดีตของเคนด้วยว่าตอนนั้นนะครับพ่อแม่เนี่ยหลงไหลได้ปลื้มคุณพี่เลยคุณพี่เป็นลูกชายนะที่แบบว่าเรียนเก่งมากเลยอัจฉริยะนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าเคนดูเป็นเด็กธรรมดาธรรมดานะครับเคนเขาก็มีความน้อยใจมีปมตรงนี้อยู่แล้วแล้วพอเขาถูกเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดฝังเข้าไปปุ๊บกลายเป็นเด็กอัจฉริยะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ได้แยแสพ่อแม่อย่างที่บอกว่ามันส่งผลให้คนที่มีจิตใจอ่อนแอกลายเป็นคนที่มีจิตใจชั่วร้ายหยิ่งผยองได้แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วพอจนจุดหนึ่งอะครับผมที่เขาได้ฟื้นขึ้นมาใช่ไหมครับหลังจากที่พ่ายแพ้กับพวกไดซุเกะไปตอนใช้คิเมรามอนนั้นไปแล้วอะครับเขาก็รู้ตัวว่าวอร์มอนจากเขาไปแล้วจริงๆแต่ว่าเขาก็ไปที่เมืองแห่งการเริ่มต้นแล้วก็ได้เจอกับวอร์มอนอีกครั้งหนึ่งนั่นถือเป็นความโชคดีของตัวเคนด้วยและเขาก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วก็รู้ว่าพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยรักและเป็นห่วงเคนมากแค่ไหนนะครับทำให้เคนเนี่ยเขาก็มันเริ่มเปิดใจให้พ่อให้แม่เขาพ่อแม่เขาก็แบบว่าแสดงความรักให้กับลูกเต็มที่เลยนะครับซึ่งจุดนั้นแหละครับมันเป็นจุดที่ว่าทำให้เคนเนี่ยเขาไม่โดนเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดครอบงำร่างกายอีกต่อไปแล้วครับหมายความว่าจิตใจก็อยู่ในโซนที่ดีขึ้นนะครับผมจิตใจก็คือเริ่มมีความเมตตาสมกับเป็นคุณสมบัติที่เคนเขามีตามตาสัญลักษณ์ของเขานะทีนี้เนี่ยครับผมสิ่งที่มันแลกมาอีกทีนึงนะครับคือพอเขาเป็นคนดีขึ้นใช่ไหมครับความอัจฉริยะที่เคยได้รับผลมาจากของเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดก็หายไปด้วยเหมือนกันครับผมพอ story หลังจากที่วอร์มอนกลับมาเกิดใหม่แล้วเคนก็พยายามไปตามเก็บพวก Dark Tower ที่ตัวเองเป็นคนตั้งเองนะเหมือนกับตัวกลับใจได้แล้วเนาะตอนนั้นนะครับผมเราจะเห็นว่ามีแบบเพื่อนๆของเคนก็จะบอกเลยว่าโอ้เกิดอะไรขึ้นกับอิจิโจจิเคนเนี่ยเกรดตกลงไปตั้งเยอะเลยนะครับซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าจิตใจที่ดีงามมากยิ่งขึ้นมันก็สูญเสียซึ่งความเป็นอัจฉริยภาพที่เขาได้มาจากเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดครับทีนี้นะครับผมเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดเนี่ยมันมาเบ่งบานอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือตอนที่พวกเดมอนกำลังจะบุกโลกนะครับซึ่งตอนที่พวกเดมอนกำลังจะบุกโลกเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเคนเขาก็มีความระแคะระคายกับเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอันนี้แล้วเหมือนกับว่าเขาโดนอะไรฝังอยู่ที่คอของเขาก็ไม่รู้นะมีการถามกับวอร์มอนแต่วอร์มอนก็ไม่แน่ใจในรายละเอียดนั่นเองครับทีนี้นะครับผมมันมีตัวร้ายอีกฝั่งหนึ่งที่ก็ดำเนินแผนการของพวกมันเองด้วยนะครับนั่นก็คืออัลเคนิมอนและก็มามิมอนซึ่งได้รับคำสั่งจากโออิคาวะยูกิโอในการที่จะไปรวบรวมเด็กๆที่ต้องการจะได้อัจฉริยภาพแบบอิจิโจจิเคนนะครับผมก็ไปรวบรวมไปลักพาตัวเด็กๆมาเราก็จะได้เห็นว่ามีคดีแบบลักพาตัวเด็กใช่ไหม แล้วพออาเคนิมอนกับมามิมอนเนี่ยได้จำนวนเด็กมาพอประมาณแล้วนะครับเขาก็ไปกับโออิคาวะยูกิโอเพื่อที่จะไปรับตัวอิจิโจจิเคนมานะครับซึ่งจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เคนกำลังเจอกับเดมอนเดมอนได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาหลังจากที่พวกไดซุเกะได้ล้มลูกน้องของเดมอนไป1ตัวนะครับนั่นก็คือสเกลซาตามอนนั่นเองครับซึ่งสเกลซาตามอนตายไปแล้วปุ๊บเดมอนก็ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมพูดกับอิจิโจจิเคนว่าในร่างกายของเจ้ามีสิ่งที่พวกเราต้องการอยู่นั่นก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดนั่นเองครับบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องราวของเดมอนตรงนี้ที่พูดถึงเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดเขามาเพื่อชิงตัวอิจิโจจิเคนและเขาไม่ได้บอกเลยว่าเขาจะเอาเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดไปทำอะไรครับแต่ถ้าอ้างอิงจากข้อมูลที่ผมไปหามาแล้วก็พูดไว้ตอนต้นนั่นก็คือว่าเป็นไปได้ว่าไอ้เมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอันเนี้ยมันเป็นต้นตอก่อกำเนิดที่จะทำให้พลังของดิจิมอนแห่งความมืดมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นซึ่งอย่างตัวเดมอนเองนับว่าเป็นดิจิมอนระดับแบบว่า7จอมมารใช่ไหมมันก็อาจจะส่งผลเป็นพลังที่ดีของเขาได้เหมือนกันแต่ว่าในขณะที่เดมอนยังชิงตัวเคนไม่สำเร็จเลยนะครับอาเคนิมอนกับมามิมอนก็มาซะก่อนครับชิงตัวเคนไปนะครับโดยที่ว่าเคนยอมไปกับอาเคนิมอนไม่ยอมไปกับเดมอนเพราะฝั่งอาเคนิมอนมีเด็กเป็นตัวประกันอยู่นั่นเองครับแล้วเคนก็ขึ้นรถตามไปใช่ไหมตรงเนี้ยเราจะได้รู้ว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดที่เข้าไปฝังอยู่ในร่างกายของเคนเนี่ยมันใช้คำว่าไม่ใช่เหมือนเป็นวัตถุสสารนะครับแต่มันเหมือนเป็นตัวข้อมูลมากกว่าครับตรงนี้ผมรู้ได้ไงนะครับคือเราจะได้เห็นว่าพวกเด็กๆที่ถูกลักพาตัวมานะครับตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าโดนอะไรไปแล้วนะครับดูแบบว่าหน้าตาเย็นชาน่ากลัวมากเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ครับเขายังไม่ได้โดนอะไรแต่ทีนี้เนี่ยโออิคาวะนะครับเขามีการใช้ปมของเด็กเหล่านี้ที่เป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งเล่นกีฬาไม่ได้เลยดูแบบป่วยๆทำอะไรไม่ค่อยดีนะครับคือเรียกว่ามีปมพ่อแม่ไม่ค่อยชื่นชมพ่อแม่ไม่ค่อยรักนั่นเองครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งเท่าไหร่ประมาณนั้นเขาก็เอาตัวเนี้ยมาเป็นจุดล่อให้พวกเด็กๆเนี่ยตามเข้ามานะครับตรงเนี้ยเราจะได้เห็นว่าโออิคาวะเขาบอกว่าเขาจะเอาเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอันนี้สแกนจากตัวอิจิโจจิเคนแล้วเอาไปให้พวกเด็กๆครับถ้าสแกนได้แบบนี้เนี่ยเท่ากับว่ามันก็ไม่ใช่สสารแล้วอย่างที่บอกไปใช่ไหมเพราะถ้าจะเอาออกมาปุ๊บเนี่ยมันควรจะเป็นการลักษณะของการควักคอออกมาถูกปะแต่ว่าอันเนี้ยมันคือสแกนแล้วก็ Copy เอาไปให้พวกเด็กๆแต่ละคนนะครับซึ่งเด็กก็มีเป็น10เลยนะที่ได้รับการสแกนเอาเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอันเนี้ยไปให้พวกเขานั่นเองครับแล้วทีนี้เนี่ยหลังจากจบศึกเดมอนไปนะครับผมเดมอนชิงตัวเคนไม่สำเร็จนะมีการมาต่อสู้กับพวกไดซุเกะอีกรอบนึงทุกคนนะครับ6คนตอนนั้นไดซุเกะเคนทาเครุอิโอริมิยาโกะแล้วก็ฮิคาริร่วมมือกันต่อสู้กับเดมอนแม้ว่าจะเอาชนะไม่ได้ก็ตามแต่ก็พอที่จะสามารถส่งเดมอนไปที่ทะเลแห่งความมืดได้นั่นเองครับเรียกว่าเป็นชัยชนะก็ว่าได้นะครับผมและเดมอนก็หายไปเลยครับพอเดมอนชิงตัวเคนไม่สำเร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยเคนก็โอเคถือว่ารอดตัวไปแล้วแต่ทีนี้เนี่ยสงสัยว่าพวกเด็กๆที่โดนสแกนเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดไปจะเป็นยังไงหนอนะครับเคนก็มีการบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์หลังจากนี้ถ้าที่เดานะมันก็คือจะทำให้พวกเด็กๆเนี่ยเรียนเก่งขึ้นมาทันทีเล่นกีฬาก็อาจจะเป็นเลิศในทันทีซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงแล้วมันก็ จะทำให้พวกเด็กๆพวกนั้นมีจิตใจที่เย่อหยิ่งผยองแล้วก็กลายเป็นคนที่มีจิตใจไม่ดีก็ได้เหมือนกันนะครับผมทุกคนก็เลยพยายามที่จะจับตาดูนะครับว่าพวกเด็กๆที่โดนลักพาตัวไปเนี่ยเขาจะมีอาการอะไรข้างเคียงที่จะแสดงให้เห็นหรือเปล่านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าพวกไดซุเกะเองก็มีข้อมูล insight ที่ดีนะครับผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนกับว่าแม่ของทาเครุเขาก็มี list ของพวกเด็กๆที่ถูกลักพาตัวไปนะเขาก็เลยแบบว่าได้ list มาแล้วก็คอยสะกดรอยพวกเด็กๆไปนะครับผมซึ่ง story หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเด็กๆที่ได้รับการสแกนก๊อปปี้ของเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดเข้าไปนะครับผมเขาก็เรียนเก่งขึ้นทันทีทำการบ้านเสร็จอย่างรวดเร็วแล้วก็กลายเป็นคนที่มีจิตใจเย็นชาโหดเหี้ยมนะครับยกตัวอย่างคนหนึ่งที่ดูจะมีบทเด่นหน่อยก็คือเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าโนริโกะนั่นเองครับคือแบบว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีทรงนี้หมดเลยครับผมเรียนเก่งขึ้นฉลาดมากยิ่งขึ้นแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นคนที่มีจิตใจที่ดำมืดไปแล้วนะครับซึ่งเรื่องราวของตัวเด็กโนริโกะคนหนึ่งเนี่ยตอนนี้มันจะมีการพูดจากโออิคาวะนะครับว่ามันเป็นเด็กที่เมล็ดพันธุ์แห่งความมืดจะงอกงามเร็วเกินไปหน่อยซะแล้วนะครับซึ่งพอเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดงอกงามเสร็จโออิคาวะก็ต้องเล็งเป้ามาที่โนริโกะนะครับผมตอนที่เมล็ดพันธุ์แห่งความมืดงอกงามอันนี้ผมบอกเลยว่าดูแลก็แอบสยองเหมือนกันนะครับเวลาที่มันงอกออกมามันเป็นยังไงครับมันจะเป็นดอกไม้โผล่ขึ้นมากลางหัวเลยครับผมซึ่งดอกไม้อันนั้นนะครับโออิคาวะเนี่ยมันก็เอามือของมันไปสัมผัสแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่ามันได้พลังจากดอกไม้นั้นไปครับซึ่งผมก็อึ้งไปเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไงกันนี่นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดไม่ใช่สสารไม่ใช่วัตถุนะแต่ว่าเป็นข้อมูลนั่นเองครับผมซึ่งก็งงนะว่าโออิคาวะมันเป็นมนุษย์หรือเปล่าว่าทำไมมันทำอะไรแบบนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างอัลเคนิมอนการสร้างมามิมอนใช่ไหมดูแบบมันทำอะไรได้เหนือมนุษย์เหลือเกินนะครับและทีนี้สุดท้ายแล้วก็มีการเฉลยจนได้นะครับว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดที่โออิคาวะต้องการเพิ่มเติมให้พวกเด็กๆเนี่ยเอาไว้ทำอะไรครับซึ่งตอนแรกเนี่ยโออิคาวะเขามีความฝันว่าเขาอยากไป Digital World แล้วทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าเพิ่มจำนวนเด็กๆเพิ่มความเป็นไปได้ที่จะสามารถเปิด gate ไปที่ Digital World ได้นั่นเองครับแต่ทีนี้เนี่ยคนที่บงการอยู่เบื้องหลังจริงๆก็คือ Last Boss ของภาค Zero Two นั่นแหละครับนั่นก็คือแวมเดมอนนั่นเองครับผมแวมเดมอนนะครับตอนที่จบศึกของที่เป็นภาคหนึ่งนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้ต่อวอร์เกรมอนเมทัลการูมอนแล้วก็พวกแบบดิจิมอนของเด็กๆลุมกันจนชนะได้เนี่ยแวมเดมอนไม่ได้ตายตอนนั้นนะครับคือพอพวกเด็กๆขึ้นไปที่ Digital World เพื่อไปต่อสู้กับ Dark Master ในภาคหนึ่งตอนนั้นน่ะวิญญาณของแวมเดมอนมันก็เข้ามาอาศัยอยู่ในร่างของโออิคาวะยูกิโอนี้นะครับแล้วก็มันรอจังหวะที่จะได้กลับมาที่ Digital World อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนที่เปิด gate ที่ฮิคาริงาวกะตอนนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าไปโผล่ที่อีกโลกหนึ่งครับแต่ว่าโลกนั้นก็เหมือนกับเป็นโลกที่แวมเดมอนไม่ได้ติดขัดอะไรครับผมก็เป็นจุดที่สามารถเตรียมตัวได้ก็แล้วกันนะซึ่งตรงนั้นนะครับผมเราจะเห็นว่าร่างแยกของยูกิโอก็ปรากฏตัวขึ้นมาเป็นยูกิโออีกคนหนึ่งครับซึ่งอันนั้นก็มีการเปิดเผยตัวแล้วว่าอ๋อข้าคือแวมเดมอนนี่เองแล้วทีนี้ไอ้พวกเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดที่ฝังอยู่ในตัวเด็กๆนั่นน่ะคืออาหารของแวมเดมอนที่จะทำให้แวมเดมอนสามารถคืนชีพได้นั่นเองครับผมแล้วพวกเด็กๆที่กำลังแบบว่าเมล็ดพันธุ์งอกมาแล้วดอกไม้เต็มหัวแล้วอะไรเงี้ยไอ้ตัวแวมเดมอนมันก็ค่อยๆไปไล่กินไล่กินไล่กินพอกินเสร็จปุ๊บเหมือนกับมันได้พลังได้สารอาหารมาเต็มที่แล้ว มันก็สามารถกำเนิดใหม่ขึ้นมากลายเป็น Belial Vamdemon Last Boss ของภาค Zero Two อย่างนั้นนั่นเองครับผมสรุปแล้วไอ้เมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอันนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่แวมเดมอนหลอกใช้โออิคาวะให้ตามหาพวกเด็กๆอีกทีหนึ่งเหมือนเป็นการหลอกใช้เพราะโออิคาวะเองเขาก็อยากไป Digital World นะครับแล้วก็คิดว่าวิธีการเนี้ยมันจะทำให้เขาสามารถไปที่ Digital World ได้นั่นเองครับผมซึ่งที่มาของเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดถ้าเอาตามที่ผมเล่ามาตั้งแต่ต้นเลยมันก็เหมือนกับว่ามาจากมิเลเนียมอนนั่นเองนะครับแล้วก็คุณสมบัติการใช้งานนะครับผลลัพธ์ของมันก็เป็นตามที่บอกแหละก็คือทำให้คนคนนึงมีจิตใจที่ชั่วร้ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีสภาวะของร่างกายสภาวะของสมองที่สามารถฉลาดมากยิ่งขึ้นได้นะครับเป็นอัจฉริยะกันได้เลยแล้วก็มีร่างกายที่สามารถเล่นกีฬาได้เป็นเลิศนั่นเองครับอันนี้วงเล็บเหมือนเดิมว่าถ้าเอาไปใช้กับร่างกายของมนุษย์ก็จะประมาณนี้นั่นแหละครับผมเมื่อจบเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะหลังจากที่พวกเด็กๆโดนดูดกลืนพลังของเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะงอกขึ้นมากลายเป็นดอกไม้อีกครั้งหนึ่งได้ถูกป่ะแต่ว่าตอนจบเคนก็มีการพูดไว้แล้วว่าตอนนี้เหมือนกับตัวเคนเองก็เป็นนะครับว่าในร่างกายเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอยู่นั่นแหละนะแต่ว่าถ้าพวกเด็กๆเนี่ยเขามีความเชื่อมั่นในความฝันว่าเขาสามารถที่จะทำความฝันให้เป็นจริงได้เมล็ดพันธุ์แห่งความมืดก็จะไม่มีวันโตนั่นเองครับเหมือนกับตัวเคนไงเคนน่ะตอนแรกที่เขามีเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดแล้วจิตใจของเขามันว่างเปล่าใช่ไหมเพิ่งเสียพี่ชายไปอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเขาเข้าทางมืดนะครับผมกลายเป็นดิจิมอนไคเซอร์เนาะแล้วก็พอเขาได้รู้ว่าวอร์มอนรักเขาแค่ไหนพ่อแม่ของเขาให้ความอบอุ่นให้ความสำคัญให้ความรักกับเขามากแค่ไหนปุ๊บเนี่ยเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดของเคนก็หยุดโตไปนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องส่งผลเดียวกันถ้าเกิดว่าพวกเด็กๆสามารถรับความรักจากคนรอบข้างรับความรักจากพ่อแม่ได้นั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดนะครับถือว่าไม่ได้มีอะไรเปิดเผยเยอะนะครับแต่ว่าเท่าที่ข้อมูลผมหามาได้เอามาแชร์ให้กับทุกคนฟังก็จะได้รู้จักเพิ่มเติมเนาะในส่วนของเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอันนี้นะครับแล้วก็ตัวของเคนเนี่ยเขามีที่มาที่ไปอะไรยังไงถึงแบบได้กลายเป็นดิจิมอนไคเซอร์ได้ก็เรียกว่าไอ้เมล็ดพันธุ์แห่งความมืดเนี่ยมีส่วนเป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับผมสนใจไหมกับไอ้เรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดเหล่านี้นะครับผมหรือถ้าท่านผู้ชมมีข้อมูลอื่นที่สามารถเสริมเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ